ไปเอิญนั่นบอหันมาค่ะ
อร่อยแต่เค็มนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อะไร
วันนี้
วันนี้เราจะมากินส้มตำปลาเผา
เราจะ กินส้มตำปลา เผา คุณครูจินเลี้ยง
ได้รับอภินัน อ่าได้รับอภินันทนาการจากคุณครู
ใช่ครับ
จินตนา
ตานา
เนื่อง
บุญเพ
เนื่องในโอกาสอะไร
เนื่องในโอกาสสอบ
ต้องมีการ
ไปแม่ไปเอามะละกอไหม
ปาดมะละกอ
ต่อไป
กินปลาเนี่ยมันค่อยน่ากินสิลูก
ทีละคน มันจะโดนมัน
ระวังมีดบาด
ใส่พริกลงไปแล้วต่อไปก็ใส่มะเขือเทศเหรอ
คะลงเลยนะคะถ้า ลง
ระวังมือนะลูกระวังมือนะ
ไม่ใช่ใส่สองเปียกเอ้ยใส่สอง
ลูกหนึ่งไปเลยมันเยอะ
ฮะ
มาครูตำให้กิน
มาค่ะลงเพ
พี่ใส่ไปในพี่กัน
ใส่แล้วใส่เต็มนี้ต้องใส่ก่อนหอมปลาเผา
ใส่น้ำปลาแอมใส่น้ำปลา
ต่อไปใส่น้ำปลานะ
พอแล้ว
เฮ้ยให้
แอม ต่อไปใส่ปลาแดกพอพอพอ
ใส่ปลาร้า ต่อไปก็ใส่มะละกอได้เลย
ใส่มาใส่
เอาฝา
ใส่สักสองกรัมพอสองกรัม
ฟ้าเราแม่
สองกำมือ สองกำมือ
นี่นะคะสามคนนี้เป็น เออเขาเรียกว่าอะไร เอ่อสามคนนี้เขาแบบ
เอ็ม
แล้วเรามาดูปลาตัวใหญ่ๆกันนะครับ
เออ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราดูกัน
เอาตุ๊กใส่ยัง
ให้แล้ว ว่าไปผมยกนิ้วโป้งครั้งที่สี่ครับ
มุ้ยหอมอ่ะ
โอ้น่ากินมาก เดี๋ยวขอชิมก่อนได้ไหม ถึงเวลาชิม
ก็ยังตำบ่ละเอียดเลย
ได้ชิมได้ตาม
ว้า
มาชิมเดี๋ยวจะเสียบเดี๋ยวเรามาชิมชิม
ว
ถ้ากินได้ก็แน่นอนเดี๋ยว
อร่อย โอ้ย
ของไม่ชอบ
เริ่มกินมาแล้วเหรอ
ชิมนะ
ครูคะเอามา
ยังไม่รู้รสครับต้องชิมอีก
ตำสดๆนั่นแหละ
โอ้ย
ยังไม่รู้รสเลย
ตำสดๆกินร้อนๆ
โอ้ยโดนหัว
อร่อยมากมาก
น้องแดงให้พี่เน็ตกินด้วยสิลูก
เลยแม่
อื้อหือ
ยอมมาไม่ยอม มากินปลามาลูกมาส้มเรียกน้องมากินด้วยลูก เอา กินด้วยกันอย่าเอากันรักกันนะ เข้าไหนเข้าไหนให้
เอาไปปรุงนะคะ
อย่าออกมาอย่าออกมา
ชิมฝีมือครูเอบ้างนะครับ ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้เด็กเป็นคน เดี๋ยวให้เด็กเป็นคนชิมให้คุณครูนะว่าจะอร่อยไหมนะครับ
ส้มตำขยายออกมาสิลูก
คุณครูใส่พริกเข้าไปแล้วนะลูก
หนังหนังปลาเปิด
สูตรคุณครูเนี่ยจะใส่มะละกอลงไปก่อนค่อยปรุงนะครับ
มันไม่ถูก
โอเคไม่ตำเยอะเดี๋ยวติดใจเดี๋ยวเรียกร้อง ครับปลาร้านี่ไม่ใช่ปลาร้าธรรมดานะครับเป็นปลาร้าที่จับจับปลาเนี่ยมาจากแม่น้ำแยงซีเจียงนะครับเอาตัวที่มันว่ายทวนน้ำเท่านั้นถึงจะแข็งแรงนะครับ
ปลาร้า
ไกลนะคะ อันนี้ปลาร้าแม่เหรียญนั่นแหละ
ไกลมาก อันนี้ฟิตซอสนะครับหรือประเทศบ้านเราเรียกว่าน้ำปลานะครับ
อ่า
น้ำปลานี่ไม่ใช่น้ำปลาธรรมดานะครับ
นี่
เอามาจากทะเล ฝั่งอันดามันนะครับ
เพราะว่าคะ
ไม่ก็เห็น น้ำปลาร้า
แม่เหรียญอยู่บ้านหนูก็มีค่ะ
อันนี้อันนี้ชูก้านะครับ
แม่เหรียญน้ำตาล
ไม่กล้าเพื่อนค่ะ ยายหนูชื่อว่ายายเพื่อนหนูชื่อว่า
น้ำตาล น้ำตาล เสียงไปใส่
อันนี้อันนี้อันนี้ผงญี่ปุ่นนะครับ
อายิโนโมโตะ
อาฮิโนโมโตะ
โอ้ค่ะ เอาเอากำมา
อ่า
โอ้โห
จากนั้น
เอาไปไปนี่พวกนี้แล้ว
จากนั้นทุกคนพนมมือขึ้นครับพนมมือขึ้นครับ
ทำไมคะ
พนมมือขึ้นครับ มะเขือเทศครับผาง
มะเขือเทศ
มานะครับ ดูฝีมือการตำครับ
ธรรมดา
อ๋อ ออกแล้วค่ะ
พูดไปเอา เอากล้องไปจับที่ปลาเด็ดขึ้นขนาดนี้ปลาเป็นไงกี่แล้ว
นี่ไง โอ้ลูกเสือเตี๋ย ไหนกูชิมกัน
อะไรลูก อะไร เออเดี๋ยวจะทำให้กินหรอกวันที่เก้า
อร่อยอยู่แต่ว่าใส่ปลาร้าอีกนิดนึง โอ้ โอ้ลืมใส่มะนาว
ไม่ใส่มะนาวก็ไม่เป็นส้มตำนะ
อันนี้มะนาวไม่ใช่มะนาวธรรมดานะครับ
มะนาวเปรี้ยว
มะนาว
มะนาวหวาน
มะนาว
อินโดนีเซีย
แป้นพิจิตรหน้าพิษชวนมองไอ้หนุ่มบันทอง
เยอะ
หลงมองสาวเมืองพิจิตรพัง
ครับ
ส้มตำก็ไป
มะนาวอะไรอยู่บนอากาศครับ
นะ
ฮะ
มะนาวอะไรอยู่บนอากาศครับ
มะนาวตุนดัด
มะนาวครับมะนาวต่างมนุษย์มนุษย์ต่างดาวตามครับ
แฮ่ แฮ่ แฮ่
นี่ว่าเหล็กก็ได้หน่อยปสามเด้อ
แซ่บ กินเผ็ด
นะ
นี่
แอม
คุณมิวอร่อยไหม
จำใส่ปลาอยู่ลูกแอม
มันดี
อร่อยไหมส้มตำกูนะเนี่ยอ
อร่อยมากเลย
ทำหน้าอย่างนี้น่ะลูกใช่ไหมใช่ไหมเจ้าพิมพ์
ร่อยไหม
เจ็บ
เอาส้มตำคุณครูไหมเรา
ยกขึ้นแต่ตั้งแต่อ่าเอาแล้วตุ้งเป
<laughs> อร่อยไหมครับจิม
ใครมีหัวปลามาให้แน่จะกินแก้วมัน
อ่า คุณครูตำส้มตำอร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อยมาก
แซ่บครับ อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยครับแต่เปรี้ยวไปหน่อยครับ
อร่อยอร่อย
แต่เปรี้ยวไปหน่อยอ๋อ
กินเด้ออย่ามาใกล้ๆหน่อยมาใกล้
โอเค เอาส้มอร่อยไหมชิมซิ
ยังเหลือเก็บปลา
ๆแบกกันไว้มาน่ะแบกกันไว้คุณกลัวไปหมดแล้วนะ
อร่อยค่ะ
เปิดร้านได้ไหม
ได้
ร้านตัดผม
ทำ
<laughs>
กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
อืม
ช่องอะไร
ช่อง เค อู
ไปไปแบบ เออ